dtac App Review ในวันนี้มาแนะนำแอปพลิเคชันสุดฮิตที่เรียกได้ว่าต้องมีในโทรศัพท์มือถือเลยละค่ะ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Dropbox ค่ะ Dropbox เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ฝากไฟล์ให้ลูกค้าได้เรียกใช้และแชร์ไฟล์ต่างๆได้ทุกที่ทุกเวลา เข้ามาก็สมัครสมาชิกกันก่อนค่ะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็กดตกลง ที่สำคัญนะคะต้องจำ username และ password ให้ดีค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ username และ password นี้สำหรับการล็อกอินเข้าไปใช้งานในเครื่องอื่นๆค่ะ สามารถอัปโหลดภาพจากในโทรศัพท์ จัดเก็บไว้เป็นfolder ต่างๆให้เป็นหมวดหมู่ และแชร์ลิ้งก์ให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลด ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยอีเมล เว็บไซต์ต่างๆได้หลากหลาย ทีนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะค่ะว่าไฟล์งานหรือว่ารูปสวยๆเนี่ยจะหาย เพราะสามารถเรียกไฟล์เหล่านั้นได้จาก Dropbox ได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ